สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับพาพี่พาน้องมา บ้านโนนจันทน์นะครับตำบลน้ำอ้อมอำเภอ เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับขอกหอยยันยันสวัสดีครับ
ครับผม
ครับมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสองโคมนายยันนะ สองโคมโคมนี่หลายปันไดนี่
ต้นนี้แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นหานะครับแปดหมื่นหาลูกโตผูหน่อยทางพุ่นมันปะ
ตั้งคุณ
ลูกโตผูหน่อยทางพุ่นนะครับสูงกับสิอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเซนลูกได้จักเดือนละ
ลูกได้ เจ็ดแปดหมื่นนี่แหละครับ
เจ็ดแปดหมื่นนะครับลูกได้เจ็ดแปดหมื่น เบิง เนื้อหนังเบิงกระดูกดีนะครับเพิ่นเพิ่นบอกว่าว่าลูกตัวใด
เพิ่นก็บอกว่าลูกเอเจแหละครับแต่ว่าผมว่ามันบ่แม่นหรอก
อืมเจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าเอเคนะครับแต่หอยยันเล่าว่ากับบ่แน่ใจว่าจักสิแมนหรือบ่แมนนะครับ นะครับ ห้องไว้แปดหมื่นหาน้อยนะ ลูกได้ลักมือบ่ทันหอดเดือนนะครับ ขอด เขามาขางเกษตรไร่นี่นะครับบ้านแรกก็สิพ่อบ้าน โนนจานห้อง ครับ แม่กำลังจากห่วงลูกแม่จักหน่อยกำลัง นี่อยู่ สีดีนะครับขางลางกะสีด่าง เป็นลายนะครับเป็นดาดาลาย ครับ โคมก้อนขายไปแล้วนะไอ้นะนี่โคมนี่ ลองเบิ่ง ยืนให้ทายแล้วครับ แม่กำลังลูกกำลังมาเฮ้ยย่างมาแล้ว อาดูดนมดู
กินนมมึงละ
นี่ครับ ลูกเนื้อหนังใส่ได้เยอะนะครับ หนึ่งโคม แปดหมื่นหาต่อรองได้นะครับ
ครับผมต่อรองได้
ไก่ไก่มีรถรับส่งปะ
มีครับมี
มีอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยโทรราคานี่อาจจะ ส่งได้บ่ไกลหรือส่งได้ไกลลองติดต่อไอ้ยันเบิ่ง
บอกวันใด
ครับผม โคมนี่เดี๋ยวไอ้ยัน
ผมนี่เจ็ดหมื่นสามครับ
เจ็ดหมื่นสามมันมันมันคือถือกว่า
มันออกเป็นลูกกระทบแน่ลูกหยังแน่
เอ่อออกลูกกระทบนะครับโค้งสางตัวฝุ่นใหญ่กว่าแต่ว่าหูยาวกว่าแต่ว่าราคาช่วงนี้ก็ต้องแดงแดงหูสั่นจังสี่มาแห้งนะครับลูกหยังไอ้ยันนี่
ใหญ่กว่า
ลูกตัวผู้ให้ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่อีกตั้งหากนะครับนี่ครับยืนสวยๆให้
ตัวแม่ลูกเป็น
แม่
ออกบดแน่
แม่กับจะอยู่ประมาณร้อย ห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้านะครับเกือบเพียงหน้าผากผมเลย
เพราะว่าเกือบร้อยหกสิบพุ่นละ
ครับผมสูสีเลย เกือบเพียงหน้าผากผมเลยนะครับ ลูกก็สิ ถ่วมเอิกผมมาเนี่ยก็สิเกินอยู่ร้อยสี่สิบเส้นอยู่ เจ็ดหมื่นสามพันบาทท่องไป เพิ่นเพิ่นว่าผสมไปลูกมัน
ผสมไปบัว
นี่
เป็นว่าท้องไป
บ่ทันผสมนะครับบ่ทันผสมนี่ครับ
บ่ทันผสม
แม่จังสี่โค้งสร้างจังสี่เอาไปใส่พอดีๆไว้เบิ่งรับรองว่าบ่เสียหายนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งลึงรอบๆให้พ่อแม่ <laughs> หัวหลุนหลอดละพันเลยได้เอาแดงๆจัดๆ พี่น้องมาเบิ่ง <laughs> แม่นั่นก็อยากตื่นเนี่ยแต่ตัวหน่อยว่าต้องห่วงนะครับสู่กล้องอยู่ ครับผม แม่นี่งาม ว่าหลุนหลุนยังสี่ว่าย่านหรอกขันมีเขาทรงสีนี่นะกำลังตื่น <laughs> ไปแล้วนะครับไปแล้วเขาคอกแล้วนะครับเสียงเสียงรูปเบิ้งไงยัน รูปได้ค้ำได้นะครับแม่นี่เจ้าของเพิ่นรูปแล้ว ไอ้ยันสูงเท่าไหร่
ผมสูงไว้หาที่โกสูสีกันเลยเนาะ
อืม สูสีสูสีสูสีถ่ายนะผมวัดจากถ่ายขึ้นสูงไอ้ยันผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
ห้าสี่เจ็ดสี่ครับ
ห้าสี่เจ็ดสี่นะครับหอยยันเขาเคยมาถ่ายทำน้ำกันสองคลิปแล้วนะครับบ้านโนนจานตำบลน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่นายฮ้อยให้ไว้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พอกัน คลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับ